เอาละทุกคนวันนี้ก็อยู่เกม Roblox นะใน map ของ All Star Tower Defense นะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสานต่อจาก อี พี ที่แล้วนะที่ผมเริ่มเล่นใหม่นะเลเวลประมาณ ห้าสิบ มั้งที่ผมอัดไปตั้งแต่แรกๆนะ แล้วก็มีการสุ่มตัวไปนิดหน่อยนะ ก็คือ ตอนนี้เนี่ยผมมีตัวไม่เยอะมากนะ ผมก็ไปสุ่มหลังไมค์มาด้วยนะ ก็ได้เป็นตัวของทันจิโร่มาด้วยนะ แล้วก็เออได้สองตัวแล้วนี่แหละ ถามว่าใช้งานได้จริงไหมมันคือ มันก็ใช้งานได้ไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่นะ จนผมได้ตัวของเจนอสมานะ เจนอสเนี่ยคือ damage มันไม่ค่อยเยอะมากนะ แต่ว่ามันสามารถแบบให้ผมเนี่ยผ่าน story ได้ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เลยนะยูโน่ไม่ได้ใช้เลยนะ ใช้แค่สองตัวนี้นะในการเล่น story นะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอัพแพงนะ แล้วก็ผมเนี่ยไม่มีตัวอย่างเช่นบูมากับสปีดนะ ผมไม่มีเลยนะ ผมก็เลยต้องจำใจเล่นตัวของเจนอสไปตัวเดียวนะ <laughs> โอเค ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่ม Stardust เป็นตู้ เอ่อ ตู้นี้นะทุกคน ผมจะลองสุ่มตู้นี้กันนะ เผื่อดวงดีแล้วก็มันได้ ห้า ดาวมานะ <laughs> ตัวถามว่ามันน่าสนใจมากไหม มันก็ไม่เท่าไหร่นะตู้นี้ แต่คือผมอยากได้ หก ดาวตัวเนี้ย เออ วางแค่ ห้าร้อยเองนะ damage สองหมื่นนะ ตีหกวิ แต่จริงๆเนี่ยผมก็อยากได้ตัวนี้อยู่นะ ตัวไหนวะ เออ ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็อยากได้อยู่นะ ไม่รู้ตัวดีหรือเปล่านะทุกคน เออ ก็ประมาณนี้นะ คือผมจำใจต้องสุ่มจริงๆนะ เพราะว่าผมต้องการตัวที่จะไปเล่น story นะ สามตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถผ่านด่านได้เองแล้วนะตอนเนี้ย มันก็พอผ่านได้อยู่นะทุกคน แต่ว่าผมต้องการตัวใหม่แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก มา เดี๋ยวจะมาสุ่มตู้นี้นะ สามครั้งแล้วกันเนาะ แล้วก็จะได้ฟรีหนึ่งครั้งใช่ไหม หรือว่าผมจะสุ่มห้าครั้งเลยดีวะ เออ ก็ลองดูก่อนละกันนะ มาตู้นี้เลย ขอหกดาวสักตัวหนึ่งอ่ะ จะได้ผ่านด่านง่ายๆหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราสุ่มกันไปเลยนะ ไม่ต้องรออะไรแล้ว ตัวที่สามมานะตอนนี้ ก็คือยังเป็นสามดาวหมดเลยนะ โอ้โห สามดาวตึงๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยว เมื่อกี้มันหลุดปะ เออ มันน่าจะเป็นตัวตู้อื่นปะ <laughs> ได้ตัวห้าดาวมานะ แต่ไม่ใช่ตัวในตู้ โอ้โห มาอีกแล้ว ก็ ก็ดีนะ เผื่อเราจะมีตัวเลือกได้ใช้งานได้แบบว่าเยอะขึ้นนะทุกคน แต่ตอนนี้นะหมดไปแล้วนะ ตู้แรก <laughs> รวดเร็วมากแป๊บนึง ผมขอไปดูตัวที่ผมสุ่มได้เมื่อกี้ก่อนนะ เมื่อกี้ที่ตัวอะไรบ้างวะ ตัวนี้เหรอ อ๋อ damage น้อยมากๆนะทุกคน ระยะก็สั้นมากๆนะ โอ้โห เฮ้ย อันนี้ อันนี้น่าสนใจอยู่นะ พันสาม แต่ก็ ไม่ ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> ยังไงต้องใช้เจนอสอยู่ดีนะ โอเค เดี๋ยวมาสุ่มตู้นี้ต่อนะ ไป เหลืออีกสองรอบก็จะได้ฟรีแล้วนะ โอเค มา skip ไป นี่นะ เฮ้ย สามดาวมันมาเยอะมากเลยนะ โอ้โห สี่ดาวนะตัวนี้ ไปเรื่อยๆนะ ผมว่ามันต้องมีแบบดาวลุงบ้างแหละ เออ ดาวลุงอะต้องมาสักตัวละ ปึ๊บ มาไหมอ๋อหือ มันมีแต่ตัวขยะมาวะทุกคน โอเค แม่ง ไอเราก็หวังแล้ว มันไม่ใช่นะทุกคน เป็นห้าดาวธรรมดานะ เหล็ก อันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะ สามรอบ แล้วก็รอบถัดไปเนี่ยจะเป็นรอบฟรีนะทุกคน มันต้องดูยังไงวะถึงจะเป็นแบบว่าลุ้นอะ ลุ้นแบบหกดาวแบบว่า เอ้ยห้าดาวหกดาวแบบดาวลุงอะ เนี่ย ตัวห้าดาวมาเยอะมากเลย แต่มันไม่ใช่ดาวลุงไงทุกคน เอื้อ แต่ก็ดีนะ <laughs> เรามีตัวเลือกได้แบบว่าเล่นเยอะขึ้นนะ ปึ๊บ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใช่ใช่บูม่าปะ ร่างห้าดาวใช่ไหม อันนี้ผมน่าจะจำผิดนะ อุ้ย เอ้า มันทำไมสุ่มให้ผมเลยอะเกิน ยังไม่ทันได้ทำใจเลยนะทุกคน มาแล้วฮะ อ้าว เมื่อกี้มันสุ่มอะไรอะ ผมละงง ไม่เป็นไรนะ โอเค เดี๋ยว ขออนุญาต ส่องตัวแป๊บนึงนะทุกคน มันใช่บูม่าไหมเมื่อกี้ ไอเนี่ย เออ ใช่ใช่ใช่เปล่าไม่รู้นะทุกคน แต่ แต่ชื่อไม่ใช่อ่ะ ผมจำไม่ได้นะบูม่าในเกมนี้มันชื่ออะไรวะ อืม ช่างมันเถอะทุกคน ถ้าเกิดผมจำผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะ แต่น่าจะจำผิดแหละ เพราะว่าชื่อไม่ใช่ละ มา อันนี้ตู้ฟรีนะทุกคน มา summon เลย มันต้องมีสักครั้งแหละว่า ดาวลุงอ่ะ มันจะเกินไปหรือเปล่า ถ้าไม่ให้เลย ซึบ ซึบ โอ้โห คือแบบเกลือจัดๆเลยนะทุกคน เฮ้ย แล้วก็มาไง ใช่ไหม แล้วก็มาไง โอ้โห มาจริงนะ ร้อยห้าสิบ แล้วก็ฟรีหนึ่งอัน ใช่ไหม เมื่อกี้เหมือนจะใช่นะ ผมว่าใช่ แต่น่าจะเป็นห้าดาวหรือเปล่า โอเค ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ละกันนะ เมื่อกี้ผมได้ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ไง ห้าดาวจริงด้วย <laughs> อีโวขั้นต่อไปนะ ต้องใช้อันนี้ เฮ้ย แต่ต้องใช้ อืม อันนี้หาง่ายอยู่ทุกคน เอ้า ในรูดีอีกปะโถ มา comeback อีกรอบหนึ่งนะทุกคน มาดูกันใหม่นะ ก็ ตอนนี้เนี่ยเราได้ตัวที่ต้องการมาแล้วทุกคน ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ แต่ว่าของ Evo เนี่ย เอ๊ะ เมื่อกี้ผมไปดูตัวอะไรวะ เมื่อกี้ผมดูตัวผิดเหรอ อย่าบอกนะผมไปดูตัวนี้เมื่อกี้ โอ้โห ใช่เลยว่าแล้วทำไมของ Evo ง่ายจัง อันนี้เนี่ยต้อง Evo ไงวะเนี่ย อืม โอ้โห ทุกคนผมว่ามันต้องแบบ ยากมากๆแน่เลยนะ เดี๋ยวผมขอศึกษาต่อละกันนะ แต่ว่า damage มันก็ เนี่ยอยากไปถึงขั้นหกดาวมากเลย แต่มันไปไม่ถึงไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองไปสุ่มตู้อีกตู้หนึ่งแล้วกันนะ ตู้ที่ผมแบบว่าลังเลอยู่ว่าจะสุ่มดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองแบบสุ่มเล่นๆไปแล้วกันนะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อันนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่ละ โอเค สุ่มไปเล่นๆก็ได้นะ ตู้นี้เอง สุ่มไปเลยทุกคน ปึ๊บ เหลือสิบสองตาดัสละ ไป น่าจะเกลือ น่าจะเกลือนะทุกคน ปึ๊บ สามดาวสี่ดาวล้วนๆดูแล้วเนี่ยไม่มีห้าดาวโผล่มาแน่ๆเลย เอออย่างเช่นตัวโอริวเนี่ยผมก็เก็บสะสมอยู่นะแต่ว่ามัน ไม่ได้อีโวง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะเมื่อก่อนเนี่ยอีโวง่ายมากแล้วเดี๋ยวนี้อีโวโคตรยากเลย โอเคได้ห้าดาวมาหนึ่งตัวนะก็ไม่น่าได้ใช้อะไรนะทุกคน อุ๊ย นี่นะเรามีเพชรอยู่ที่ สองพันสี่นะผมก็ไปแอบสุ่มมาบ้างนะหลังไมค์ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดู story ก่อนละกันนะก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปเดี๋ยวผมจะพาดู story ก่อนที่ผมทำไว้ตั้งแต่ หลังไมค์นะเออตั้งแต่จบคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ไปนั่งเล่นหลังไมค์มานะ มันก็ผ่านได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะ นี่เลยถึงด่านไหนเราก็ไม่รู้นะ นี่ทุกคน ถึงด่านที่อ่า เอ้ยเมาส์เมาส์หลอนทุกคน ถึงด่านที่สิบสามแล้วนะไม่รู้จะเคลียร์จบหรือเปล่านะด่านที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยแต่มันเริ่มเริ่มที่จะยากขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ผมคิดว่าเนี่ยผมน่าจะทำได้อยู่ทุกคน เดี๋ยวผมขอดูของ อีโว ริวนะ ริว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  เอาหายไปไหนวะ นี่นะ ไม่ได้เก็บตัวไว้เลยนะ อีโว ฟึบ ด่าน Inner World อันนี้ก็ Inner World Soul Town ตัวสุดท้ายเนี่ยผมจะเก็บยังไง ด่านอัน มันอยู่ด่านไหนอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่อยู่ในนี้ทุกคน อยู่ไหนเนี่ย Inner World คือผมหาไม่จริงไม่เจอจริงๆนะทุกคนมันน่าจะไปอยู่อีกโลกหนึ่งปะ เออมีความเป็นไปได้นั้นน่าจะอยู่อีกโลกหนึ่งในโลกนี้มันไม่มีอ่ะ ดังนั้นแล้วก็อูริวเนี่ยน่าจะต้องเก็บไว้ อีโว ที่หลังนะทุกคนดูดิ เห็นไหม น่าจะต้องเก็บไว้ที่หลังนะสามตัวเลยใช้ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องเก็บตัวสามดาวอีกตั้งสามสิบตัวนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไป ปั้นตัวพวกนี้ก่อนนะไม่รู้จะปั้นใครได้บ้างนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าของ อีโว เนี่ยตอนนี้มันค่อนข้างที่จะจำกัดนะหาค่อนข้างที่จะยากเลยสำหรับผมแล้วนะ โอเคสำหรับใครมีอะไรแนะนำก็ฝากแนะนำด้วยแล้วกันนะใต้คอมเมนต์นี้เลยแล้วก็ ใครที่ยังไม่ติดตามนะฝากติดตามด้วยแล้วกันเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing.